แล้งมากหลายแปลงก็คือตายกันหมดเพราะว่าเจอปัญหาแล้งหนักมากแปลงนี้ก็คือยังรอดอยู่แต่ก่อนอ่ะมันมีปัญหาดินแข็งนะปลูกได้ผลผลิตน้อยอายุมันตอนนี้หนึ่งเดือนก็ต้นสวยดินซุยนะคะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสังคมเกษตรเงินล้านนะคะวันนี้มาอยู่กันพื้นที่ อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะคะ พื้นที่ตรงนี้เป็นแบบว่าแล้งมากแล้วก็ไม่โดนฝนมานานมากแล้วนะคือเหมือนฝนมาก็จริงแต่ว่าไม่ตกอะไรเงี้ย พื้นที่นี้ก็คือหลายแปลงก็คือตาย กันหมดเพราะว่าเจอปัญหาแล้งหนักมากนะคะ แต่แปลงนี้ก็คือยังรอดอยู่ ดู เสมอกันหมดเลย นี่นะ งาม อายุหนึ่งเดือนครบหนึ่งเดือนวันที่ถ่ายนี่นะคะ โอ้ แล้วก็แปลงนี้นะคะเป็นแปลงที่ใช้ทั้ง 4soil และ โฟร์ทรี ฉีดมาสองครั้งแล้วนะคะอายุมันตอนนี้หนึ่งเดือนครบหนึ่งเดือนวันนี้เลยนะคะก็คือโต ทันแปลงที่ปลูกมาก่อนหน้าด้วยนะแล้วดูข้างหลังคือแบบ งามมากสวยเสมอกันเลยนะ ดูสิอายุแค่หนึ่งเดือนเองนะคะแล้วก็ต้นสวยดินซุยนะคะ สภาพดินนะคะเป็นแบบนี้เลย แต่ก่อนอ่ะมันมีปัญหาดินแข็งนะ อันนี้ให้ดูสภาพดิน แปลงนี้จะมีปัญหากับดินมากๆเพราะว่าอยู่บนเขาด้วยเป็นดินหินอะไรแบบเนี้ย จะปลูกได้ผลผลิตน้อยแต่พอได้มาปรับปรุงดินด้วย 4soil ก็คือเจ้าของแปลงแจ้งว่าสภาพดินเนี่ยดีมากกว่าเดิมมากๆเลยยังซุยอยู่เลยนะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือสภาพดินดีมากแล้วนะคะแล้วก็ รอด มันรอด ยังรอดนะ ใช้ โฟร์ทรี ไปสองครั้งนะคะ นี่ยังรอดนะยังรอด สวย ผิดกันเลยกับไร่ข้างๆนะคะหรือว่าแปลงอื่น เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามดูกันต่อนะคะสำหรับแปลงนี้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ โฟร์ทรี ตั้งแต่การปรับปรุงดินเลยนะตั้งแต่ 4soil โฟร์ทรี นะคะก็คือตั้งแต่ก็เรียกว่าไงระยะเริ่มต้นเลยแปลงมันแปลงไหนที่มีปัญหาเรื่องดินหรือว่าเรื่องมันโตช้าหรือเจอแล้งอย่างนี้นะคะแนะนำให้เปิดใจลองใช้ โฟร์ทรี เลยนะคะนี่สามารถโทรที่เบอร์นี้ได้เลยหรือว่าจิ้มลิงก์ที่ข้างล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะแนะนำให้เปิดใจใช้เลยเพราะว่า มีเกษตรกรที่ใช้แล้วเห็นผลเนี่ยหลายเจ้ามากแล้วนะต้องลองเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ